เมื่อคืน ท้องฟ้าบนเหนือเมืองเลนินกราดลุกโชนอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพราะระเบิด ไม่ใช่เพราะจรวด แต่เพราะโดรนขนาดเล็กจากยูเครนได้ แฝงตัวลึกเข้าสู่หัวใจพลังงานของรัสเซีย เพียงโดรนไม่กี่ลำ มูลค่าหลายหมื่นดอลลาร์ กลับสามารถเปลี่ยนโรงกลั่นน้ำมันคิริชิ หนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ให้กลายเป็นเปลวไฟกลางคืน คุณนึกภาพออกไหม ประเทศมหาอำนาจที่มีระบบป้องกันทางอากาศหนาแน่น เคยมั่นใจว่าไม่มีที่ใดสามารถถูกโจมตีได้ แต่ตอนนี้กลับต้องตระหนักว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยอีกต่อไป เศษซากเล็กๆของโดรนที่ตกลงมานั้นสามารถก่อไฟ และทดสอบความสามารถควบคุมของรัสเซีย พร้อมสร้างช็อกทางจิตใจรุนแรง ไม่ใช่แค่กับรัฐบาล แต่กับประชาชนด้วย เรามาลองสำรวจอย่างละเอียดว่าทำไมโดรนเพียงไม่กี่ลำที่ดูเล็กน้อย จึงสามารถสั่นคลอนมหาอำนาจได้ ตั้งแต่ตัวเลขสุดช็อก การวางแผนเชิงกลยุทธ์ ไปจนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ ทหาร และการเมืองที่โลกไม่เคยพบมาก่อน ก่อนจะเจาะลึกเหตุการณ์โจมตีเมื่อคืน เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับโรงกลั่นน้ำมันคิริชิ ซึ่งกลายเป็นจุดศูนย์กลางในคืนไฟครั้งนี้ โรงงานนี้ไม่ใช่โรงงานธรรมดา แต่เป็นศูนย์พลังงานเชิงยุทธศาสตร์ทำหน้าที่เหมือนหัวใจของเศรษฐกิจและกองทัพรัสเซีย โรงกลั่นนี้ชื่อเต็มคือคิริชิเนฟเตคิม อยู่ภายใต้การบริหารของกลุ่มคิริชิเนฟต์หนึ่งในกลุ่มน้ำมันและก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ด้วยขนาดมหาศาล คิริชิสามารถกลั่นน้ำมันดิบได้ถึง 17.7 ล้านตันต่อปี หรือประมาณ 355,000 บาร์เรลต่อวัน ตัวเลขนี้อาจดูนามธรรม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยจะเท่ากับกำลังการผลิตรวมของโรงกลั่นใหญ่ 2 แห่ง คือ BCP และ ERPC แต่คิริชิไม่ได้เป็นแค่ที่กลั่นน้ำมันดิบเป็นเบนซินหรือดีเซลสำหรับการขนส่งโรงงานยังผลิตน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันเครื่องบิน และผลิตภัณฑ์กลยุทธ์อื่นๆ รองรับทั้งเศรษฐกิจและการทหาร กล่าวคือคิริชิ คือหัวใจพลังงานของรัสเซีย ที่ทุกกิจกรรมสำคัญจากพลเรือนถึงการทหาร ต้องพึ่งพา หากโรงงานเกิดปัญหา ผลกระทบไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันในมอสโกว่างเปล่า จนการจราจรติดขัด เครื่องบินรบบนฟ้า รถถังบนพื้น และกองทัพขนส่งจะขาดแคลนเชื้อเพลิงทันที เหตุการณ์ที่คิริชิไม่ใช่แค่ความเสียหายทางวัตถุ แต่มันเป็นช็อกเชิงยุทธศาสตร์ทำลายความสามารถในการเคลื่อนกำลังทหาร และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม คิริชิยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางขนส่งพลังงานสำคัญในภูมิภาคเลนินกราด น้ำมันและผลิตภัณฑ์กลั่น ถูกกระจายไปยังเมืองใหญ่ ฐานทัพ และโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เพื่อให้ระบบทั้งหมดทำงานราบรื่น ด้วยบทบาทเชิงยุทธศาสตร์กำลังการผลิตมหาศาล และความสำคัญทางเศรษฐกิจการทหาร คิริชิคือสัญลักษณ์ของอำนาจพลังงานรัสเซีย การถูกโจมตีทำให้คืนที่ผ่านมาเป็นช็อกเชิงยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบ ทั้งต่อทหาร เศรษฐกิจ และจิตใจ เตือนถึงความเปราะบางของสิ่งที่เคยถูกมองว่าไม่สามารถโจมตีได้ และตอนนี้มาดูเหตุการณ์คืนนั้นน่าสะพรึงขณะโรงกลั่น คิริชิเป็นศูนย์กลางของพายุเพลิง เมื่อความมืดปกคลุมเลนินกราดท้องฟ้าเงียบสงัดอย่างผิดปกติ ไม่มีเสียงเครื่องบิน ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่เหนือหัว โดรนยูเครนหลายสิบลำ ได้เตรียมพร้อมแฝงตัวเข้าสู่ลึกในดินแดนรัสเซีย โดรนเหล่านี้ไม่ใหญ่ไม่ส่งเสียงดัง และแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ความเล็กและคล่องตัวทำให้ตรวจจับยากและแทบไม่สามารถสกัดได้ พวกมันบินหลายร้อยถึงหลายพันกิโลเมตร ลอดผ่านระบบเรดาร์ขั้นสูง เข้าถึงคิริชิ หัวใจพลังงานรัสเซียโดยไม่ถูกตรวจจับล่วงหน้า รัสเซียไม่ได้อยู่เฉย เมื่อพบสัญญาณบุกรุก ระบบป้องกันทางอากาศถูกกระตุ้น ท้องฟ้าเลนินกราดเต็มไปด้วยแสงวาบประหลาด ขีปนาวุธและปืนใหญ่ ป้องกันทางอากาศยิงตกโดรนอย่างน้อย3ลำก่อนถึงโรงงาน เศษซากกระจัดกระจายลงมา สร้างประกายไฟและเสียงดังขัดหูในยามค่ำคืน แต่สิ่งอันตรายที่สุดไม่ใช่โดรน แต่คือเศษโลหะที่ตกลงบนถังน้ำมัน ท่อ และอุปกรณ์ไวไฟ เพียงประกายไฟเล็กๆจากโลหะร้อน ก็สามารถจุดไฟทั้งพื้นที่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เปลวไฟลุกโชนเหมือนคลื่นไฟขนาดใหญ่ ลุกลามไปทั่วโรงงาน เสียงไซเรนดังขึ้นต่อเนื่อง ไฟกระพริบสีแดงส่องสว่างบนท้องฟ้า สร้างฉากอันอันตรายและดุร้าย เหมือนสนามประลองปืนใหญ่ขนาดยักษ์ แต่จริงๆแล้วเป็นความเสียหายที่เกิดจากโดรนขนาดเล็ก ทีมดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยฉุกเฉินถูกส่งไปทันที การดับเพลิงดำเนินในสภาพอันตรายสูง พวกเขาต้องเผชิญน้ำมันหลายพันตันในถังเก็บที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจกลายเป็นภัยพิบัติร้ายแรง ผู้เชี่ยวชาญทำงานทุกนาทีทุกวินาทีเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลาม ถึงถังเก็บหลักที่เก็บเชื้อเพลิงยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาค ตามรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดเลนินกราด หลังจากการต่อสู้ที่ตึงเครียดหลายชั่วโมง ไฟสามารถควบคุมและดับลงทั้งหมด ไม่มีผู้บาดเจ็บและความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างอยู่ในระดับต่ำสุด นับเป็นปาฏิหาริย์เพราะหากไฟลุกถึงถังน้ำมันหลัก ผลลัพธ์จะรุนแรงเทียบเท่าการระเบิดอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีผลกระทบต่อทั้งภูมิภาค และอาจขัดขวางการจัดหาพลังงานยุทธศาสตร์ของรัสเซียเป็นสัปดาห์ เมื่อมองย้อนกลับไปประวัติศาสตร์สงคราม โดรนระหว่างรัสเซียและยูเครน เราจะเห็นภาพยุทธศาสตร์เปลี่ยนไปตามปีและช่วงเวลา ในช่วงแรกของความขัดแย้งรัสเซียใช้โดรนชาเฮด136 จากอิหร่านเป็นอุปกรณ์ราคาถูก บินช้าไม่ซับซ้อน แต่สร้างความเสียหายให้โครงสร้างพื้นฐานของยูเครนเกือบทุกคืน การปรากฏตัวแต่ละครั้งบังคับให้ยูเครนต้องใช้ระบบป้องกันทางอากาศต่อเนื่อง และสร้างแรงกดดันจิตใจอย่างหนัก ช่วงนั้นยูเครนส่วนใหญ่ตั้งรับ ไม่มีความสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูโดรนชาเฮดแม้ไม่ซับซ้อนแต่เป็นเครื่องมือราคาถูกทำให้ยูเครนต้องใช้จ่ายสูงในการป้องกัน ลดความสามารถในการเคลื่อนกำลังทหาร และเพิ่มแรงกดดันด้านยุทธศาสตร์และการเงิน แต่เวลาพิสูจน์ว่ายูเครนไม่ได้อยู่เฉย พวกเขาพัฒนาโดรนของตัวเองจากอุปกรณ์ DIY ขนาดเล็ก สู่โดรนที่แม่นยำกว่า บินไกลขึ้น สามารถเจาะลึกดินแดนรัสเซีย การสนับสนุนเทคโนโลยีจากตะวันตก ช่วยให้ยูเครนมีระบบนำทางทันสมัย ซอฟต์แวร์ปรับปรุง และความสามารถโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์อย่างแม่นยำ ผลคือวันนี้โดรนยูเครนไม่ได้แค่ป้องกัน แต่โจมตีเป้าหมายสำคัญของรัสเซีย สร้างความเสียหายเชิงสัญลักษณ์และยุทธศาสตร์ เช่น การโจมตีคิริชิ นี่พิสูจน์ข้อเท็จจริงสำคัญ สงครามสมัยใหม่ไม่ได้หมายถึงแค่รถถัง ปืนใหญ่ หรือเครื่องบินรบ แต่โดรนกลายเป็นปัจจัยกำหนดที่อุปกรณ์เล็กมูลค่าหลายหมื่นดอลลาร์ สามารถบังคับมหาอำนาจใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ สร้างระบบป้องกันใหม่ ตรวจสอบอากาศยาน และปรับการจัดกำลัง การโจมตีคิริชิเป็นตัวอย่างชัดเจน ไม่เพียงเกิดไฟลุกลามไม่กี่ชั่วโมง แต่ยังทำให้ความมั่นใจด้านความปลอดภัย พลังงานของรัสเซียสั่นคลอน ข้อความชัดเจนคือไม่มีสิ่งใดปลอดภัย แม้สิ่งที่อยู่ลึกในดินแดนที่เคยถูกมองว่าปลอดภัยที่สุด นี่เป็นจุดเปลี่ยนของสงครามสมัยใหม่ เมื่อผลกระทบด้านจิตใจ และยุทธศาสตร์สำคัญกว่าความเสียหายทางวัตถุทันที ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่สนามรบ ด้านการเมืองและการทูตรัสเซีย ใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ เรียกว่าเป็นการก่อการร้าย และกล่าวหาว่ายูเครนได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก เพื่อสร้างความคิดเห็นสาธารณะ และเสริมความเชื่อมั่นภายในประเทศ ในทางกลับกัน ยูเครนชี้ว่าคิริชิไม่ใช่แค่ฐานพลเรือน แต่เป็นฐานยุทธศาสตร์ทางทหารโดยตรงสำหรับกิจกรรมรบของรัสเซีย ข้อความยูเครนชัดเจน ทุกฐานสำคัญสามารถเป็นเป้าหมาย หากเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์การทหาร และการสนับสนุนเทคโนโลยีตะวันตก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีเหล่านี้ ตะวันตก แม้สนับสนุนยูเครนด้านการเงินอาวุธ และเทคโนโลยี ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ การโจมตีลึกในดินแดนรัสเซีย อาจนำไปสู่การยกระดับโดยตรง และดึงนาโตเข้าสู่ความขัดแย้งโดยตรง ดังนั้นจึงเกิดสมดุลละเอียด สนับสนุนยูเครนแต่จำกัดการโจมตีอันตรายเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามเต็มรูปแบบ ในอนาคต หากโรงกลั่นและฐานพลังงานใหญ่ของรัสเซียยังถูกโจมตีต่อเนื่อง ผลกระทบจะเกินกว่าการเกิดไฟไม่กี่ชั่วโมง การผลิตเชื้อเพลิงของประเทศจะลดลง ไม่เพียงขัดขวางชีวิตประจำวัน แต่ยังคุกคามเส้นเลือดหลักทางทหาร รถถัง เครื่องบิน กองทัพขนส่ง และโลจิสติกส์ ขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิง แม้การผลิตลดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความสามารถรบรุนแรงมาก งบประมาณรัสเซียต้องจัดสรรมากขึ้นสำหรับการป้องกันโดรน สร้างระบบตรวจสอบทันสมัย เรดาร์ ปืนป้องกันอากาศยาน และกำลังตอบสนองด่วนทำให้ต้นทุนสงครามเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สร้างแรงกดดันต่อยุทธศาสตร์โดยรวม นี่คือวงจรความตึงเครียด เมื่อค่าป้องกันและค่าใช้จ่ายรบเพิ่มพร้อมกัน ยืดเวลาความขัดแย้ง ฝั่งยูเครน การโจมตีแต่ละครั้ง เช่น คิริชิ ส่งสัญญาณตรงไปยังเครมลิน ไม่มีที่ใดในดินแดนรัสเซียปลอดภัย นี่คือผลกระทบระยะยาวและยุทธศาสตร์ของสงครามโดรน ไม่ใช่แค่ไฟลุกไม่กี่ชั่วโมง แต่เปลี่ยนวิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์ทำให้รัสเซียต้องระมัดระวังสูงสุด ประเมินระบบป้องกัน และพิจารณาตัดสินใจทางทหารอย่างรอบคอบมากขึ้น สรุป เหตุการณ์เมื่อคืนไม่ใช่แค่การโจมตีเล็กๆ หรือข่าวผ่านๆ นี่คือความท้าทายตรงต่ออำนาจพลังงานและทหารของรัสเซีย และพิสูจน์พลังเชิงยุทธศาสตร์ของเทคโนโลยีโดรนในสงครามสมัยใหม่ ยูเครนส่งข้อความชัดเจน พวกเขามีความสามารถและความมุ่งมั่นในการสร้างความเสียหายลึก ตั้งแต่เศรษฐกิจถึงทหาร สั่นคลอนระบบป้องกันมหาอำนาจ และเปลี่ยนวิธีรัสเซียและโลกมองสงคราม ด้วยปัจจัยเหล่านี้คำถามสำหรับเราที่ติดตามวิเคราะห์ และสนใจสถานการณ์โลกคือ สงครามโดรนที่โจมตีฐานสำคัญ สามารถย่นระยะความขัดแย้งได้ด้วยการลดความสามารถรบและทรัพยากรของฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว หรือกลับทำให้สงครามยืดเยื้อซับซ้อนและตึงเครียดขึ้น เพราะทั้งสองฝ่ายต้องเสริมการป้องกัน ปรับยุทธศาสตร์ และรับมือแรงกดดันทางจิตใจ นี่คือคำถามเปิด มิติหลายด้าน และคำตอบขึ้นอยู่กับการปรับยุทธศาสตร์ การประสานกำลัง และการสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การเมือง และจิตใจ ดังนั้นผมขอเชิญทุกคนแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณคิดอย่างไรกับผลกระทบระยะยาวของการโจมตีโดรนต่อฐานพลังงานยุทธศาสตร์ของรัสเซีย นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะช่วยให้สงครามจบเร็วขึ้น หรือเป็นปัจจัยยืดเยื้อ และทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น และหากคุณต้องการติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครนอย่างใกล้ชิด พร้อมรับการวิเคราะห์เชิงลึกด้านทหาร เศรษฐกิจ และการเมือง สมัครสมาชิกช่องวันนี้ กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอ ข่าว หรือการวิเคราะห์สำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงความมั่นคง พลังงาน และยุทธศาสตร์โลก